คนที่รักจากไปโดยไม่ล่ำลาและไม่ได้อโหสิกรรมให้มานั่งกรรมฐานเพื่อส่งบุญให้เขา เขาจะได้รับบุญและอโหสิกรรมให้เรามาได้ค่ะจบก็คือจบ มันสิ่งที่มันไม่จบก็คือ รูปดับนามไม่ดับสัญญาความจำที่จำได้ไม่ดับ คุณไปศึกษาขันธ์ห้าแล้วคุณจะรู้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็คือรูปกับนามรูปหนึ่งนามสี่ สัญญาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังนี้คือสัญญาของคุณไม่ดับ มันมีความทรงจำ แต่ว่าสายดับมันคุณต้องจิตถึงอีกระดับหนึ่งอะ จิตอยู่เหนืออารมณ์คุณจะศึกษาเรื่องสายดับได้เก่ง ถ้าจิตอยู่มีอารมณ์ร่วมอยู่ในกระแสความคิดความอะไรมีอารมณ์ร่วมเนี่ยคุณสายดับยากเพราะมันมีแต่เกิดเกิดเกิดกระตุ้นคุณอยู่เลยทวารหกเนี่ยแหละกระตุ้นคุณ ทวารหกมารับ แต่คุณไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญไม่ไม่ไป หมกมุ่นมันก็จบ นะครับโดยตัวของมันเอง